โอเคครับ ใส่ สายลมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวช่างป๊อกบอกจะทดสอบให้ดูครับ
ลงทุนต้นไม้ต้นหนึ่งเลย
ฮะ
ลงทุนถอนต้นไม้ให้ดูเลย
ไหนรีโมทมันอันนี้เหรอ
สองอย่างแล้วก็มีแบบมีสายด้วยนะ
อ๋อมีสายด้วย สายมันยาวกี่เมตรเนี่ย
ก็ยาวอยู่
อ๋ออันนี้เป็นสาย
เสถียรกว่าแบบ
อันนี้เสถียรกว่า
เสถียรกว่าแบบเราต้องการนิดนึงนิดนึงเนี่ยเสถียรกว่า
อ๋อ
แต่ว่าเอาความสะดวกดีกว่าแต่มันชอบหายด้วยครับ
รีโมท มันได้ไกลไหม
โอ้ไกลครับ
เหรอ
หลายเมตรอยู่พี่น่าจะแถว ในร้านนั่นก็ถึงครับ
บอก อ๋อนี่ต่อแบบนี้
ครับ
แ
ง่ายๆแต่ว่ามันปลอดภัย
บบคีบแบตอย่างนี้เหรอ
ใช่คิดบวก
อ๋อแล้วทำไมต้องต่อแบบเนี้ย
มันปลอดภัยสำหรับลูกค้าครับ
อ๋อ
แล้วก็มันสะดวกมันง่ายมันไม่ซับซ้อน
คือไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงไว้เลย
ใช่ครับกันไฟช็อตไฟรั่ว
ไม่ต้องต่อ
หรือถ้าอยากดีก็ใส่ป๊อกแป๊กก็ได้แต่ใส่ป๊อกแป๊กเกิดเวลาป๊อกแป๊กมันมีปัญหามันเสียก็ต้องมาไล่หาถ้าอย่างนี้ก็คือเรารู้เลยครับ
อ๋อ ครับ เอออย่างนี้แหละเอาอย่างนี้แหละแมนนวลดี
ครับ เอาแบบประหยัด
เพราะมันกินไฟเยอะใช่ไหม
ไฟเยอะจริง นี่ปลดฟรี
นี่ทดสอบให้ดูครับ อันนี้อะไร
เดี๋ยวปลดไม่ได้ต้องคลายก่อน
อ๋อ
ปลดฟรี เวลาปลดฟรีเราดึงเบาๆเด้อ เพราะถ้าดึงแรงเดี๋ยวมันฟูค่อยๆดึง
อ๋อค่อยๆดึง นี่ อ๋อมันดึงง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ปลดฟรีไง
โอ้
อันนี้ตัวทด
นี่
เดี๋ยวใส่ให้ดู
ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้
ไม่ใส่ก็ได้
มันดึงไม่ได้เหรอ
อ๋อดึงข้างอ่ะดึงไม่ได้
อ๋อ
ถ้าดึงกลางดึงได้ ถ้าดึงข้างพี่ก็ต้องเดินหน้ารถไปอย่างเงี้ย เพื่อเปลี่ยนมุมสลิงอ่ะ
แต่กรณีนี้เราเจาะตัวนี้แล้วมันดึงได้
ดึงได้ครับ
โอ้
แล้วก็ทดได้ด้วยทำตัวทดตัวบอกไว้ให้ กรณีเราอยากทด
อ๋อ ทดตัวนั้นให้ดูด้วยนะ
เดี๋ยวเดินไปดู
ดูครับเราไม่เคยใช้นะเนี่ยต้องให้ช่างป๊อกทดสอบให้ดูดิ เพราะว่าไม่เคยมีครับอ๋อมันต้องคลายตัวนี้ออกก่อนบ่
ก่อนนะท้ายแล้วก็
อ๋อเพื่อยัดสลิงเข้าไปข้างในนี้
ไม่ต้องเอาออกก็ได้เอาไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าพี่ มันไม่เกะกะหรอก เดี๋ยวบางคน
นี่มันบอกว่าได้4 ตันเหรอ
อันนี้รอบ
โหลด
4 ตันครับใช่แต่ว่ามันดึงเกินนั้นอยู่แล้วครับ
4 ตัน เหรอ มันดึงเท่าไหร่
ผมดึง10 กว่าครับ
เนี่ยตัวนี้นะ
ใช่ครับ
อู้
ก็แมคโครไม่เดิน120ผมก็ดึงตัวนี้แหละ
โหด โคตรโหดเลยอะ
อันนี้เขาเรียกรอบนึง
ไหน ฝั่งโน้น
โอ้แม่นจริงๆเลย อันเนี้ย
อ๋อมันต้องมาเกาะนี่ด้วย
ใช่ก็ทำไว้พร้อมเลย
อ๋อ
เขาอาจจะไม่มีให้แต่นี่คือทำให้พร้อมทุกอย่าง
ฮะ
เนี่ยคือรอบหนึ่ง
นี่หนึ่งรอบ
เนี่ย เพิ่มมาเกือบ1 เท่าตัวของแรงหรือเกือบเท่าตัวหรือเกือบรอบหนึ่ง ก็คือรอบหนึ่งอ่ะเพิ่มแรงมาอีก
อ๋อ หมายถึงเราต้องใช้ตัวนี้ไปเกาะอุปกรณ์ที่เราจะดึง
ใช่ถ้าเผื่อเส้นเดียวไม่ไหวก็ใช้เป็นแบบนี้
อ๋อ
มันก็ประหยัดกันสลิงขาดได้ด้วยนะช่วยได้
อ่า
ถ้าอย่างเงี้ยมันช่วยถนอมสลิงถ้าเส้นเดียวมีโอกาสขาดหรือว่า เวลารถเขากระชากเรามีโอกาสเบรกเราลูด แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะ
อ๋อ
safe ขึ้นเหมือนเราดึงเชือกผ่านเหล็กอ่ะ
อ่า
กับดึงตรงๆอ่ะถ้าเขากระชากเราล้มเลยใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไอ้ฟิวเกาะต้นไอ้ไปเอาโซ่สับพี่หน่อยวะ
อันนี้คือหนึ่งรอบ
โซ่สับอ่ะ โซ่สับกับคันไหนอ่ะคันดำก็ได้โซ่สับที่พ่นสีบอลไว้อ่ะ
นี่คือหนึ่งรอบแบบนี้ครับ อันนี้เราจะดึงต้นไม้ ต้องรอบหนึ่งไปด้วยไหม
รอบเส้นเดียว
เส้นเดียวพอ
เพราะว่า ขี้เกียจทำด้วยกัน แต่ถ้าดึงข้างหลังอ่ะได้เลยแต่ว่าตัวนี้จะดึงเบี่ยงไงก็เลยต้องใช้ตัวเดียว
อาจารย์ฟอกสาธิตให้ดูครับ โอ้ ลมเต็มเร็วอยู่เห็นไหม อันนี้แบบนี้มานี่ไม่เรียกว่าหนึ่งรอบ
อันนี้เส้นเดียวครับ
เส้นเดียวไม่เรียกว่าหนึ่งรอบ
เป็นการเปลี่ยนเป็นการทดมุมเฉยๆไม่ใช่ทดรอบ
อ๋อตอนแรกผมเข้าใจว่าแบบนี้มาหนึ่งรอบเด้
ถ้า อันนี้เป็นการเปลี่ยนมุมเฉยๆเกาะไอ้ต้นนี้
มานี่ อ๋อเป็นการเปลี่ยนมุมเฉยๆ
เกาะต่ำๆหน่อยไม่ได้เอามาทากๆเดี๋ยวมันขาด เกาะต้นไอ้
เอาต้นนี้ออก
นั่นน่ะ
ต้นก็ครบเนี่ยต้นเนี้ย เดี๋ยวมาดูครับ แรงไม่แรง ทดสอบให้ดูเลย สลิงนี่ต้องเรียงดีๆ
ก็เนี่ยแค่นี้ก็เลี้ยงแล้วแค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ยก็กดต่อเลยหรือไม่ก็ประคองจนกว่าจะสลิงจะตึงก่อนพอตึงแล้วก็ปล่อยเลยมันจะเลี้ยงเอง
อ๋อ อ่า อ่า
พี่เอาไม้หน่อยวะ
อ๋อต้องหาไม้รองอย่างนี้
ไม้บานกระบะเราด้วย ขอพิษๆหน่อยดิอย่าเกาะหัว
เกาะตึงๆหน่อยตึงๆหน่อย
เอาแบบชิดๆหน่อย
เอาชิดเลยรวมไม่ได้ ถ้ารวมแล้วมันจะลูดขึ้นบนเลย
เกาะได้ต่ำแค่นั้นก็ฟิว ต่ำสุดแล้วใช่ไหม
เอา
เอาแค่นี้ได้ไหม
ฟิลไม่อย่าเอาเข้ารูอย่างนั้นนะเอาโซ่ออกยากนะเอาให้มันเข้าล็อกมัน นั่นน่ะ
ไม่เอาให้มันเข้าล็อกดิ
นั่นน่ะไอ้เกาะอย่างนั้นมันก็เอาออกยากดิ
ไม่เกาะงั้นสิ
เออนั่นแหละ
โอ้ยดีเกาะโซ่ทุกวัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
เอออย่างนั้นแหละ
โอ้ยตายเลยทำงานอยู่ทุกวันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
โอ้ยเบายากนี่ เบายากนี่
เนี่ยพี่เรามาเลี้ยงก่อนนะ
ฮะ ต้องให้มันเรียงอย่างนี้ใช่ไหม
หลังจากมันตึงแล้วก็จะปล่อย
อ๋อนี่
อย่าลืมกดล็อกไอ้ล็อกคืนด้วยหลังจาก พยายามตึงไว้ตลอด
อ๋อพยายามตึงไว้ตลอด
แต่พอมันตึงแล้วก็ปล่อยได้เลย
มาดูครับ
อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
ฮะ
ฝั่งนี้ดีกว่าอันตราย
เดี๋ยว
ไว้ตรงนอก
เส้นเดียวครับ อู้
โอ้สบาย
ไปไหม
เปล่า ดีนะ
เอา อู้
เส้นเดียวนะถ้าสองรอบเร็วกว่านี้
อู้
อันนี้คือเส้นเดียว
อู้ วัด อู้ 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 ไปไหมนี่
ไป
โอ้
อ๋อมันโดนรถ
ฮะ
มันจะโดนรถ แต่มันขึ้นอยู่แล้ว
อู้
แต่มันจะโดนรถพี่ปล่อยเลยปล่อยเลย
ผมสังเกตตรงนี้มันเนี่ยตอนนี้เป็นไรไหมนี่
ยังไงนะ
เนี่ยแบบเนี้ย
อันไหนครับ
เนี่ย มันจะเบียดข้างล่างหน่อยเห็นไหม
นิดหน่อยได้อยู่
ไม่เป็นไรใช่ไหมนี่
แล้วค่อยเอาจระบีลูบแล้วก็อัดตรงนี้ได้เลย
อ๋อ
โอ้ยเป็นไรไม่เป็นไร
เหรอ
ครับ พยายามเล่นตัวใหญ่ตัวเล็กมันระเบิดเพราะเราใช้งานหนักตัวเล็กอย่าเล่น
อู้
ตัวเล็กก็ใช้ได้แต่ตัวใหญ่ดีกว่า
เรียบร้อยเลย ล้มเลยครับ
ไม่ต้องขุดให้เสียเวลารับจ้างถอนต้นไม้ได้เลยเวลาติดกำแพงติดอะไรเราเอาไมคโครเข้าไม่ได้ใช่ไหมเราก็งัดออกมาเลยแล้วก็ไม่เสียดิน
อืม เออ เออ อ๋อ
พื้นก็ไม่เสียหายแล้วก็ประหยัดเวลา แล้ว หรือว่าไม้ที่มันจะล้มทับบ้านอ่ะแล้วดึงโน้มเลยก็ได้ต่อโซ่ยาวๆหน่อย
อืม
แล้วจะเอาออกไงฟิว จะเอาออกไง
เอาคายดิ เนี่ยเสียเวลาตรงนี้แหละ
เสียเวลาตรงนี้แหละเนี่ย
ฮะ โอ้มันดึงแรงอยู่ดิเนาะ
แรงครับนี่เส้นเดียวนะถ้าสองเส้นนี่มาแบบนิ่มๆเลย
โอ้
แล้วถ้าสามเส้นสี่เส้นเหมือนเคนก็เพิ่มไปอีก เห็นไหมที่อุ้ยแกวินตั้งกี่เส้นอ่ะ7-8 เส้นอ่ะอุ้ยล้อแท็กอ่ะ
อ่า อ่า
ของเราถ้าวินหนักขนาดนั้นก็ได้ถ้าเราลึกนี่นอกเขาเยอะเราไปถึงเขาเลย
โอ้นี่มันเป็นรอยเลยนะ
ไม่เป็นไร
ฮะ
รออยู่แล้วของนี้
โอ้เสียของเลยเนี่ย เป็นรอยแล้ว
แล้วไม่เจ้า
โอ้แรงใช้ได้เลยครับ ดึงต้นไม้ล้ม บายเลย ใครวะ เขาบอก มันยังตึงอยู่เลย
แล้วไม่เป็นไร
จะวิ่งอีกเหรอ ฮะ
ให้มันออกมาเลยก็ได้
ก็เขียบรถไปหน้าก็ได้แล้ว
ก็ได้ครับ
ฮะ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้มันไม่หนักขนาดนั้นถ้าหนักสลิงมันลั่นแล้ว
เหรอ
โอ้มาทั้งโตเลย
โอ้
เดินหน้านี่
เดินหน้าเดินหน้า คลายก่อน โอ้โห
อันนี้คือเส้นเดียว ถ้าทดกลับมาก็เท่ากับว่า
สุดจัดเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเจอของดีด้วย นั่นน่ะ
เรื่อย
ของดีนะ
โอ้เสื้อเผาอ่ะ
เสื้อเพลานั่นน่ะ
เสื้อเผากับกองไม้จนสนิมเลย
วิว วิว เอาไปชั่งกิโลขายเลย
ไม่ว่าจะเอาหลายวันแล้วมันโดนเสาไฟ
ขยับรถให้หน่อย
อะไรแย่
อีก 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 โอ้ อ๋อ โอ้อันนี้ปล่อยฟรีไว้ นี่เราก็จะใช้แล้วแล้วก็ หมุนมานี่เหรอ หมุนมานี่เหรอ
ทดสอบก่อนจะดึงใหม่ก็
งานแรกเลยบอกครับ
รอไหม
ไม่ข้างหลังไม่เป็นไร เมื่อกี้มุมมันต่ำไงถ้าตรงนี้มุมมันปกติแล้ว เส้นเดียวไม่ค่อยหั่นแต่ถ้าสองเส้นมันหั่นเลย
เรา เหรอ อ๋อต้องดูให้มันเรียงให้ดีก่อนได้ไหม
ไม่พอมันตึงแล้วก็ปล่อยเลยครับ
พวกนี้มันอยู่เหรอ
ไหน
เนี่ย มันจับอยู่เลยเหรอ
ข้างหลังอยู่ดิ ตรงกลางก็ใส่ครับนี่
อ๋อ
โอ้ใส่ให้เยอะอยู่ครับ ฮะ เออตัดไป
เดี๋ยวมาดูครับ มาไหม จะมาไหม
มาครับ
รถ12 ตัน
นี่เส้นเดียว
เส้นเดียว
ใส่ถึงอะไรผมนี่แหละมั้งอะไรผมทั้งกองดินทั้งเสาเนี่ย
โอ้ โอ้มาทางรถเลยว่ะ
อยู่ถ้าเบรก เดี๋ยวไปเบรกให้
กดอยู่นู่นก็ได้เหรอ ทดสอบจริงครับทดสอบจริง กดอยู่นู่นเลย อู้ อู้ โคตรแรงอ่ะ โอ้ พอยังพอยัง พอยัง วัด โอ้ ถอนมาทั้งลากทั้งคูทั้งลากเลยครับ โอ้โห สุดจัดว่ะ
เส้นเดียวนะ
อ๋อมันไม่ได้แค่ดึงรถด้วยนี่มันดึงต้น
โอ้ได้หลายอย่าง
ถอนต้นไม้ได้ด้วยด้วยนี่
ใช่หรือล้มเสาล้มโบสถ์ล้มอะไรที่เขาอันตรายอันตรายเราไปทดเราดึงลงเลยเราไม่ต้องไปเอาไมคโครไปใกล้ๆให้อันตรายรถเรา
โอ้
ต่อสลิงสัก100 เมตรก็ได้ ถ้าเรามีต่อนะ ก็ทดออกไป ถ้าน้ำหนักรถเราได้นะ
สุดจัดเลยว่ะ
ถ้าไม่ได้พี่ก็หาโซ่ตรงรถพี่ไว้
อืม
ไม่ให้รถพี่ ไม่ให้รถถอยไงบางทีเหยียบเบรกก็ถึงเอาไม่อยู่
ครับ อ่า
เอ๊ะต้องคิดค่าเสียหายด้วยเนาะถอนต้นไม้ยายนงตรงเนี้ยเนี่ย
เออ
ที่กลับมาอ้าว หายแล้ว
นี่มาดูตอนเก็บ ตอนเก็บอันนี้ต้องดึงตึงไหม มันตึงเลยเหรอ อ๋อเราเหยียบนี่ไว้เลย
ไม่ค่อยสวย ถ้าเราเรียงอ่ะมันทนแต่ถามว่าประมาณเนี้ยได้แต่ว่าในระยะยาวสลิงมันแตก
อึ๊บ
เก็บใหม่บางทีผมก็มัดยางรถติดกระทะแล้วก็ให้มันเรียงของมันเองมัน
อ๋อ
แต่ว่า
ให้มันตึงหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ขนาดนี้ยังไม่เรียงเท่าไหร่เลยนี่
ไม่เรียงไม่เรียง
ใช่ไหม
ไม่เรียง
เนี่ย ดู
แต่ว่าใช้ไปใช้ไปมันจะเข้ารอบของมันอ๋อมันจะ
นี่ นี่เรียงยัง ครับ
อย่าให้ทับกัน
ครับ
ทับก็ให้มันทับเสมออย่าให้มันข้ามกัน
อ๋อ
ข้ามกันไปกันมาแล้ว อันตราย สลิงเราจะแตกมันไม่ได้เป็นไรหรอกมันแตก
ครับ
พยายามเรียงให้สวยแล้วเราจะใช้สลิงได้นาน
อ๋อ อ่า
แต่เปลี่ยนก็ไม่กี่บาทหรอก 2,000 กว่าบาทมั้งหรือ 3,000 อะไร
พยายามเรียงดีๆใช่ไหม
ใช่พี่
อ๋อนี่ ร้อนไหม ไม่ร้อนเท่าไหร่ เอาใครสนใจ ใส่ตัวนี้ก็ โทรหาช่างป๊อกได้นะครับ นี่
นี่ก็เรียงเองของมันอยู่
ใช้งานจริงให้ดูแล้วครับ
แต่เราไม่ต้องเรียงก็ได้ถ้ามันเรียงแล้วแต่ถ้าตึงมันจะเรียงสวยถ้าตึงมันจะเรียงเองของมัน
ประมาณนี้เลย เอาเราไม่ทดไปนี่เลยเหรอ
อ๋อจะเก็บไว้
ไปเกาะนู่นเลย
ก็ได้จะเก็บแบบนั้นเหรอ
ใช่
เก็บแบบไม่เกะกะเส้นเดียวก็ได้เก็บแบบไม่ต้องเกะกะ
อ๋อเก็บแบบไม่เกะกะ นั่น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 
ไม่แต่ว่าถ้าเราไม่ทับก็ไม่เป็นไรหมายถึงว่าถ้าเราจะเก็บแค่นี้ใช้ได้
อ๋อ
ถ้าเราไม่จะไม่เก็บไปทับอีกรอบนึง
ครับ อู้
เก็บไปเรื่อย
ตึงเปี้ยเลย โอ้ประมาณนี้ครับเดี๋ยว
สบายสบาย
สบายสบาย
วิ่งแป๊บเดียวก็ได้ทีละแล้วเนี่ย ถ้าขึ้นรถสัก